สวัสดีครับเดี๋ยวพาไปดูช่วงล่างรถคันนี้ครับ ไม่รู้เป็นไรกันถึงจอดเนี่ย <laughs> นี่ขนอ้อยสดมาก็ หลายตันอยู่นะ นี่ครับ เป็นรถของขุนไกรครับ อู่ช่างแคป มีสติ๊กเกอร์ของช่างต้นเนี่ย ช่อง เอ็ม เอ็ม Channel ก็มีอ่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องของ Golden Bow สิบสี่แรงครับ สิบสี่แรงสิบสี่แรงเอามาดูช่วงล่างกันหน่อยฮะโอ้นี่ครับ อุ้ยเปลี่ยนยางใหม่นี่วะ นี่ ใส่ยางผ้าใบเลยอ่ะ ไม่เอี่ยมแข็งโป๊กอ่ะทีนี้ นี่ครับช่วงล่างอะ เพลานี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่ครับได้ข่าวมาว่ากระชากจน กระชากจนเพลาขาดเพลาขาดนะโอ้คุณไก่นี่ไม่ธรรมดาตีนผีจริงๆ นี่เป็นเพลาลอยครับผม ก็ใช้ล้อรับน้ำหนัก นี่เลยครับ นี่เป็นเครื่องเออเป็นเกียร์โตโยต้าครับเป็นของรถปิกอัพธรรมดาครับเกียร์สองลูก ลูกหน้าก็ใหญ่หน่อยครับลูกหลังเล็กนิดเดียวครับนี่ แต่ก็แรงเยอะครับแรงดีครับ ขาหน้าก็เป็นขาแหนบครับ ได้ครับ
เอาเปล
เอาอะไรนะ
เอาเปล
เอาเปล ไก่ตีนผี เหยียบจนเครื่องจะไหม้ <laughs> เป็นไรไม่รู้ แต่แรงดีครับเนี่ยสิบสี่แรง เครื่อง อะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่คูโบต้าน่าจะ โกลเด้นโบอ่ะ อยู่นี้ โอ้วินล่างก็สักประมาณ ใช้วินประมาณสักเจ็ดนิ้วไม่ก็หกนิ้วครับเนี่ยประมาณนี้ไง โอ้โหใช้สายพานแบบ มีฟันเลื่อยเนี่ยสายพาน วินบน ใช้สามนิ้วครับ สามนิ้วนี่แรงดีครับ ออกจากไร่นี่ บุ้มเลย อ้อยสดครับ เอาไปส่งที่ลานมันที่ สายที่เก้าครับ เเวลาขึ้นก่อนจะขึ้นอ้อยก็เอาไอ้ สลิงครับ สลิงมัดไว้ ไม่ใช่มัดหรอกสลิงวางเป็นแบบ เป็นชั้นเป็นชั้นเวลา เวลาลงก็เอาไมคโครยกลงครับ นี่ฮะ นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งหมดเลยนะเป็นสองชั้นนะ นี่นี่นี่ นี่สลิง ชั้นหนึ่งยกข้างชั้นหนึ่งแล้วก็ อีกชั้นหนึ่งตรงนี้ นี่เส้นนี้ สองเส้น นี่สองชั้น แต่ยกทั้งหมดทีเดียวเลยมันคงไม่ไหวครับเพราะเดี๋ยว แบ็คโฮนี่ตูดกระดกแน่ ต้องยกทีละนิดครับ โอ้ นี่พากันรีบไปไปไหนเนาะวะ ก็ดูจากสายตาคร่าวๆก็น่าจะสักประมาณสัก หกตัน หกตันกว่าๆครับ ดูจากยางแบบ แบนด้วยเนี่ย นี่ ยางแบนด้วยก็น่าจะ นั่นแหละหกตันหกถึงเจ็ดตันนะครับ ดูนะเยิ้มเลยครับเครื่อง โอ้ คุณไกรตีนผีครับเยียวจนเครื่องนก ธรรมดานะเครื่องเก่าครับ เดี๋ยว เครื่องใหม่มาเปลี่ยนครับ รอช่างเอาเครื่องใหม่มาเปลี่ยน โอ้อันตรายมากเลยครับอยู่กลางถนน อ๋อนี่นะครับก็ คุณรถนี่ก็ทำเองครับ ซื้อเชสซีรถตู้มาทำอะรถเชสซีรถตู้มันยาวเนาะ เอามาเชื่อมแหนบเชื่อมอะไรทำเองครับ ก็ฝีมือครับ ทำเองใช้เองนักเลงพอครับ โอ้รถพ่วงขนอ้อยสดอ้อยท่อน มาแล้ว เราต้องหลบเขาหน่อย เพราะว่าเขาทั้งใหญ่ทั้งยาว บีบแตรทักทายได้ ไปถึงก็ช่างเทเลยครับอ้อยท่อนไม่ต้องรอคิวอะ ก็ รอช่างสักครู่ก่อนครับเดี๋ยวช่างกำลังมาครับผม ถ้าไม่ได้มาซ่อมเลยก็น่าจะเอาเครื่องใหม่มาเปลี่ยน ให้ เอาอ้อยไปลงก่อนนะ แล้วก็เอาเครื่องตัวเนี้ยไปซ่อม อืมแถวแถวนี้อีแตนเยอะครับแถวเขาคอกแถวอะไร แถวอำเภอประโคนชัยครับ ตรงนี้อยู่อำเภอบ้านกรวดครับ แล้วจะมีป้ายอยู่ตรงนั้นเนี่ย ถ้าข้ามป้ายไปคืออำเภอประโคนชัยครับ ติดกันเลยครับคนละฝั่งสะพานครับ มันมีสะพานกั้นอยู่ นี่ครับโอเคครับก็เดี๋ยวรอช่างสักครู่นึงครับโทรไปตามช่างนานแล้วแหละ อ๋อน่าจะกำลังเดินทางมาครับแต่ยังมาไม่ถึง นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่างต้นและ ขุนไกรด้วยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ